สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันพฤหัสที่ 26 ธันวาคมนะคะสำหรับราคาทองคำวันนี้ก็แกว่งตัวในกรอบแคบระหว่าง 1,204 ถึง 1,205 US ดอลลาร์นะคะ ปริมาณการซื้อขายก็เบาบาง เพราะว่าใกล้ช่วงวันหยุดยาวแล้วนะคะ ค่าเงินบาทก็ยังอ่อนค่าลงนะคะ แล้วก็เงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ก็มีข่าวนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่เฟดสายเหี่ยวหนุนการปรับ QE มากขึ้นนะคะ ซึ่งเขาก็ชี้ว่าการปรับลด QE เนี่ย สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐที่เติบโตขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านครม.หรือคณะรัฐมนตรีของจีนนะคะ ก็เปิดเผยว่าเศรษฐกิจของจีนปีนี้จะโตได้ 7.6% นะคะ นี่ก็สูงกว่าคาดที่ 7.5% แต่ก็ต่ำกว่าปีก่อนที่ 7.7% ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศคืนนี้นะคะ ในช่วง 2 ทุ่มครึ่งก็จะมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ คาดว่าจะประกาศที่ 346,000 รายนะคะ ก็คาดว่า จะตัวเลขดีขึ้นกว่าการประกาศครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยลดลงมา ซึ่งถ้าหากว่าเป็นไปตามคาดก็ไม่น่าจะมีผลต่อราคาทองคำมากนักนะคะ ราคาทองคำในช่วงนี้ก็แกว่งไซด์เวย์ในกรอบแคบๆนะคะ อยู่ที่บริเวณ 1,204 indicator ต่างๆก็ไม่ได้ ให้สัญญาณอะไรมากนักนะคะ RSI ในราย 4 ชั่วโมงอยู่ที่บริเวณ 50 นะคะ ก็ไม่ได้บอกทิศทางที่ชัดเจน เราก็ยังมองว่าราคาทองคำจะแกว่งตัวแคบใน บริเวณ 1,200 บวกลบ 5 เหรียญ 10 เหรียญเนี่ยต่อไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีนะคะ ก็แนวรับวันนี้มีที่ 1,190 แล้วก็ 1,185 นะคะ แนวต้าน 1,205 แล้วก็ 1,215 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ